ท่านอาจจะเสียค่าไฟนะครับ บานเลยละครับ สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับนะครับ วันนี้นะครับมาเตือนไว้ก่อนนะครับ เรื่องใกล้ตัวเรานะ เชื่อว่าทุกบ้านนะครับ ต้องเจอเลยนะครับ ถ้าคุณไม่ได้ทำเลยนะครับนะปีอย่างน้อยสักสองครั้งสามครั้งนะครับนะท่านอาจจะเสียค่าไฟนะครับ บานเลยละครับนะ อะไรตามผมมาเลยครับ นั่นก็คือการล้างนะครับ การล้างแอร์นะครับนะล้างแอร์เนี่ยไม่ได้ล้างแต่คอยล์เย็นนะครับ ซึ่งคอยล์เย็นเนี่ยเราสามารถล้างเองได้นะฮะแต่อีกสิ่งหนึ่งเลยที่ต้องล้างนะครับ อย่างน้อยปีละสามครั้งนะปีละสามสี่ครั้งแล้วแต่นะครับ เท่ามากเท่าที่ทำได้ พอเปิดฝาเสร็จแล้วนะครับนะสิ่งที่ต้องปิดเลยก็คือ ชุดนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นนี่ต้องตัดไฟก่อนนะครับ แล้วก็ตัวพัดลมนะที่ต้องปิดมันเลยนะครับ เอาหาถุงพลาสติกมาห่อนะ นี่ครับ เพราะชุดพวกนี้นี่โดนน้ำไม่ได้ ตรวจเช็คพัดลมดูนะครับ ว่ายังหมุนลื่นดีอยู่ไหมอ่าถ้าหมุนลื่นดีก็โอเคครับ ใช้งานได้ แล้วก็เอาถุง คลุมถุงเลย เราต้องสังเกตนะครับว่าขี้ฝุ่นมันจับไหมนะถ้าขี้ฝุ่นมันจับรังผึ้งนะครับคอยล์ร้อนนะ นะตัวคอยล์ร้อนนะครับ มันจะต้องล้างนะถ้าบางที่เนี่ยไม่ค่อยมีขี้ฝุ่น ไม่ค่อยมีหยากไย่ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็นานๆล้างทีได้ปีล้างสามครั้งก็ได้นะครับนะแต่ถ้าอยู่ในที่ที่สกปรกแล้วก็อากาศค่อนข้างปิดนะมีขี้ฝุ่นขี้อะไรเข้านะครับ อันนั้นต้องล้างบ่อยเลยนะครับนะ เป็นเคล็ดลับนะครับการประหยัดไฟแบบง่ายๆเลยนะครับนะไม่สิ้นเปลืองไฟนะครับนะคือหลักการนะครับมันอยู่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันแลกเปลี่ยนความร้อนกับอากาศภายนอกนะถ้ามันระบายออกดีนะครับมันก็ใช้พลังงานน้อยนะครับมันก็เย็นเร็วเย็นฉ่ำเลยนะครับนะขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับขอบคุณครับ